เพราะฉะนั้นจึงมีวิธีพิสูจน์ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงนะ two in one เลยไม่ต้องมาพิสูจน์ทีละอย่างคือพิสูจน์ว่ากุรอานมาจากมนุษย์ไม่ได้กุรอานมนุษย์ไม่สามารถที่จะเขียนขึ้นมาเองได้ แต่พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่ได้ประทานกุรอานมา ก็พิสูจน์ two in one เลยพิสูจน์อะไรอ่ะพิสูจน์ว่าพระเจ้ามีจริงและพิสูจน์ว่า อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าจริงแล้วก็พิสูจน์ไปโดยปริยาย ถ้าพิสูจน์ว่ากุรอานมาจากพระเจ้าจริงนะมันพิสูจน์ไปโดยปริยายว่าอิสลามเป็นศาสนาที่แท้จริง 3 in 1 เลยว่าง่าย shortcut เลยเนื่องด้วยเหตุนี้ดร.ซากิร ไนค์ซึ่งเป็น ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องศาสนาเปรียบเทียบนะครับเวลาท่านจะพิสูจน์เรื่องพระเจ้ามีจริง ท่านพิสูจน์ทีเดียวเลยกุรอานมาจากพระเจ้าจบ shortcut 3 in 1 เลยไม่ต้องไปนั่งพิสูจน์ทีละเรื่อง จบเลย นะครับพิสูจน์ว่าคัมภีร์อัลกุรอานที่มุสลิม เชื่อกันทั่วโลกเนี่ย คัมภีร์เล่มนี้ไม่สามารถที่ มนุษย์จะเขียนขึ้นมาเองได้ ด้วยเหตุผลอะไรพิสูจน์ 1 2 3 4 เหตุผลทางภาษา คัมภีร์อัลกุรอาน ถูกประทานมาด้วยกับภาษาอาหรับและกุรอานก็ท้าด้วย ว่าใครที่บอกว่ากุรอานนี้เป็นคัมภีร์ที่ถูกมนุษย์เขียนขึ้นมาเนี่ยก็ให้แต่งหรือประพันธ์ขึ้นมาสักบทหนึ่งไม่ต้องเยอะเอาบทเดียวพอนะอย่างน้อยสุดขอบทเดียวคนที่ฟังอยู่อาจจะถามแล้วจะรู้ได้ไงว่าถ้าแต่งมาแล้วจะมันสู้ได้แล้วอ่ะมันสู้ได้แล้วเนี่ยสู้กุรอานได้แล้วอ่ะ มีอะไรเป็นมาตรฐานเพราะว่าคำท้ามันลอย นะลอย กุรอานบอกว่าให้แต่งเลียนแบบให้ได้ให้เหมือนคล้ายๆวะอินกุนตุมฟีรอยบิมมิมมานัซซันนาอะลาอับดินาฟะตูบิซูเราะติมมิมมิสลิถ้าพวกเจ้าหมายความพวกปฏิเสธศรัทธาสงสัย ในคัมภีร์อัลกุรอานที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้แก่ท่านนบีมูฮัมมัดศาสนทูตมูฮัมมัดถ้าคนที่ยังไม่เชื่อสงสัยเนี่ยนะ ก็แต่งประพันธ์ ให้ได้ สักบทหนึ่งหรือคล้ายๆกัน นะวะดะอูชูฮะดากุมมินดูนิลละไปเรียกคนเก่งๆมาให้หมดเลยที่เก่งทางภาษาอาหรับอ่ะอินกุนตุมซอดิกีนถ้าพวกเจ้าเป็นผู้สัตย์จริงฟาอินลัมตัฟอาลูถ้าพวกเจ้าไม่สามารถทำได้แต่งไม่ได้เลียนแบบไม่ได้เลยวะลันตัฟอาลูอนาคตก็ทำไม่ได้ด้วย ฟัตตะกุนนารอลลตีวะกูดูฮันนาสุวัลฮิญาเราะฮ์วะอิดดัต ลิลกาฟิรีน ก็จงเกรงกลัวไฟหมายความว่าถ้าถูกท้าทายให้แต่งคัมภีร์อัลกุรอานมาให้ได้นะ แล้วทำไม่ได้ เอาคนเก่งภาษามาทั่วโลกมารวมตัวกัน แล้วไปเรียกผีมาด้วยว่าง่ายๆ ไปเรียกเทวดาลงมาด้วยมาช่วยกันแต่งหรือถ้าภาษามุสลิมก็ไปเรียกยินมา แต่ยินไม่ใช่เทวดานะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไปเอามาให้หมด แล้วมาช่วยกันแต่ง เพื่อจะหักล้างว่ากุรอานนี้มนุษย์ก็แต่งได้ อย่ามาอ้างเลยว่ามาจากพระเจ้ามนุษย์ก็แต่งได้ไปทำมาไปเอามาให้หมดเลยอัลลอฮ์บอกทำไม่ได้และอนาคตก็จะทำไม่ได้ ท้ามาแล้ว 1,400 ปีผ่านมาแล้วก็ไม่มีใครทำได้ มีคนพยายามจะแต่งลอกเลียนแบบแต่ก็ทำไม่ได้ คนต่างศาสนิกที่ดูอยู่ก็อาจจะถามทำไงอะแต่งลอกเลียนแบบมีอะไรเป็นมาตรฐานว่าถ้าแต่งแล้วเนี่ยเราได้แล้วลอกเลียนแบบได้แล้วอันนี้ยังไม่ได้ คือคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยอาจารย์อามีนเขียนหนังสือไว้เล่มหนึ่งไอ้จุดกำเนิดอะไรเนี่ยอธิบายไว้ละเอียดเลยคือตัวท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยประวัติศาสตร์ยืนยันชัดเจนทั้งในหมู่มุสลิมและไม่ใช่มุสลิมนะว่าท่านเป็นผู้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ตั้งแต่เกิดอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเขียนก็ไม่ได้และตอนอายุ40ท่านได้รับคัมภีร์อัลกุรอานคิดดูกันแล้วกันและตัวท่านเนี่ยชีวิตท่านเปิดเผย นะท่านใช้ชีวิตมา40ปีคนที่อยู่รอบข้างท่านรู้เป็นอย่างดีว่าท่านเป็นคนแบบไหนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ไปดูประวัติได้คนที่ใช้ชีวิตร่วมกับท่านร่วมสมัยกับท่านก็รู้ว่าท่านไม่มีอาจารย์ไม่เคยไปเรียนกับใครเลย สมถะรักสงบไม่มีร่องรอยว่าจะแอบไปเรียนกับใครไม่มีอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ด้วยซ้ำไปแล้ววันดีคืนดีตอนอายุ40ท่านประกาศว่าได้รับโองการจากพระผู้เป็นเจ้าและใครไม่เชื่อว่าโองการนี้มาจากพระผู้เป็นเจ้าท้าให้แต่งเลียนแบบให้ได้ สาเหตุที่กุรอานท้าทายให้แต่งเลียนแบบให้ได้สาเหตุหนึ่งนะก็เพราะว่าในยุคที่คัมภีร์อัลกุรอานได้ถูกประทานมาลงมาจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าประทานคัมภีร์อัลกุรอานให้ศาสนทูตมุฮัมมัดเนี่ยยุคนั้นเป็นยุคที่ชาวอาหรับนั้นมีความภูมิอกภูมิใจกันอย่างสุดๆในเรื่องภาษาอาหรับมีความภูมิอกภูมิใจมีความยิ่งใหญ่มีความ ภาคภูมิใจเกี่ยวกับภาษาอาหรับการใช้ภาษาอาหรับการแต่งกาพย์กลกวี ถึงขั้นว่าทุกปีจะมีการประกวดการแต่งกาพย์กลกวี นะทุกปี และเมื่อกลของใครกาพย์กลกวีของใคร ชนะเลิศอันดับหนึ่งก็จะได้รับเกียรติให้ไปแขวนบนกะบะห์ที่มุสลิมไปวนรอบได้รับเกียรติให้ไปแขวนเลยนะนั่น คือบรรดาผู้ที่เชี่ยวชาญทางภาษานะที่เขาไปแต่งกาพย์กลกันนะแต่มุฮัมมัดอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้วันดีคืนดีนำคัมภีร์นำโองการจากพระผู้เป็นเจ้ามาแล้วบอกว่าใครไม่เชื่อว่ามาจากพระเจ้ามาออกมาเรียงหน้ามาเลยมาแต่งคัมภีร์ แต่งให้ได้อย่างที่เรานำมา ถ้าแต่งไม่ได้กลัวพระเจ้าซะกลัวนรกซะแล้วมาศรัทธาในสิ่งที่เราได้นำมามุฮัมมัดมาประกาศแบบนี้ 1,400 ปีผ่านมาแล้วไม่มีใครสามารถที่จะลบล้างคำท้านี้ได้ไม่มีใครสามารถที่จะเดินมาแล้วมาประกาศว่าข้าฉัน ได้แต่งเลียนแบบได้แล้วชนะแล้วหักล้างอิสลามแล้วอิสลามนี่เท็จไม่มีเลย ยังไง วิธีพิสูจน์แบบเป็นรูปธรรมคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยนะครับในภาษาอาหรับก่อนในภาษาอาหรับเนี่ย จะมีรูปแบบการเขียนเนี่ย ทางภาษาอยู่16แบบจะเขียนกาพย์กลกวีอะไรยังไงออกมามันอยู่16แบบมันไม่ออกมาจาก16แบบนี้นี่รูปธรรมสุดแล้วนะจะเขียนกลอนจะเขียนบทกวีอะไรก็แล้วแต่จะแต่งยังไงจะเก่งขนาดไหน ไม่ว่าจะก่อนหน้าที่ศาสนทูตมูฮัมหมัดจะเกิดเสียเอก นะในภาษาอาหรับจะแต่งกลจะแก่งกวียังไงมันจะออกมาอยู่แค่16แบบมันไม่ออกไปจากนอก16แบบนี้ ไม่ว่าจะยุคไหนก็แล้วแต่ แต่ตัวท่านนบีมูฮัมมัดศาสนทูตมูฮัมมัดจากพระผู้เป็นเจ้าที่มาเนี่ย นำคัมภีร์อัลกุรอานมาเนี่ยนำออกมานำมาเนี่ยนะอยู่นอกเหนือ16แบบเลย อยู่นอกเหนือจาก16แบบที่ชาวอาหรับผู้เชี่ยวชาญผู้แต่งประกวดกันทุกปีเนี่ยนะจะแต่งยังไงยังไงก็แล้วแต่จะประพันธ์ยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายมันก็อยู่1ใน16นั่น แต่สิ่งที่มูฮัมมัดนำมา มันไม่เข้าเลย แม้แต่แบบเดียวใน16แบบ นี่คือคำท้าเลยก็หมายความว่าถ้า จะพิสูจน์ว่ากุรอานไม่ได้มาจากพระเจ้าจริงก็แต่งให้ได้สามบรรทัดพอเพราะบทที่สั้นที่สุดของกุรอาน มีแค่3บรรทัด3บรรทัดวรรค3บรรทัดสั้นๆ แต่งให้ได้ ให้เหมือนกัน แต่งยังไงก็ได้อย่าให้อยู่ใน16แบบเพื่อจะได้ลบทำล้างคำท้ากุรอาน 1,400 ปีผ่านมาแล้วก็ยังไม่มี ใครที่สามารถ ลอกเลียนแบบได้ นี่คือคำท้าที่เป็นรูปธรรมเพราะเดี๋ยวจะมีคนถามแล้วจะรู้ได้ไงว่าลอกเลียนแบบได้แล้วจะรู้ได้ไงว่าลอกเลียนแบบได้แล้วก็นี่ไงเนี่ยถ้าแต่งให้ออกนอก1จาก16ก็ถือว่าลอกเลียนแบบได้ และชนะเลย ไม่ต้องมาเชื่อเลยว่ากุรอานมาจากพระเจ้าอีกต่อไปอันนี้คือเรื่องภาษา อันนี้คือเรื่องภาษา ที่จะพิสูจน์ว่าคัมภีร์ที่มุสลิมนับถือเนี่ยพิสูจน์ได้อย่างเป็นรูปธรรมในเรื่องภาษาที่ไม่มีใครสามารถที่จะแต่งเลียนแบบประพันธ์ลอกเลียนแบบได้ในเรื่องภาษานะ16แบบจำเอาไว้ในภาษาอาหรับจะแต่งกาบกรกวียังไงมันก็แต่งอยู่ได้ใน16แบบมันไม่ออกไปไม่ว่าจะเก่งกาจขนาดไหน แต่สิ่งที่มูฮัมมัดนำมามันไม่อยู่ใน16แบบและคนที่เก่งภาษาในยุคของท่านนบีเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญในภาษาอาหรับเนี่ยที่อยู่ในยุคของมูฮัมมัดเนี่ยนะก็ยอมรับว่านี่คือไม่ใช่กาบกรแล้วไม่ใช่เพราะกาบกรมันต้องอย่างที่เราแต่งอันนี้มันไม่ใช่แล้วมันเป็นอะไรที่ เหลือเชื่อไม่มีใครสักคนหนึ่งก็บอกมูฮัมมัดแต่งมั่วแล้วไม่อยู่ใน16จริงอย่างมั่วไม่มีนะไม่มั่ว แล้วเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากเพราะฉะนั้นคนในยุคของท่านนบียุคของศาสนาทูตมูฮัมมัดเท่าที่ปรากฏไม่มีใครเลยรับคำท้าแม้แต่คนเดียว ไม่มีนะ ที่จะรับคำท้าว่ามูฮัมมัดมาข้าจะรับคำท้าเอง ไม่มีที่ประกาศชัดๆมีแต่ที่ลองแต่ไม่สำเร็จลองไม่สำเร็จลองไม่สำเร็จก็มีมาตลอด 1,400 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนพยายามจะลอกเลียนแบบแต่งให้เหมือนก็ไม่มีใครแต่งเท่าไหร่ก็อยู่ใน16แต่งเท่าไหร่ก็อยู่1ใน16และคนที่มาจับผิดนะ ในกรณีที่มีคนออกมาท้าทายแล้วเนี่ยข้าแต่งได้แล้วคนที่ออกมาจับผิดก็เป็นคนที่เชี่ยวชาญภาษาอาหรับที่ไม่ใช่มุสลิม เนี่ยแปลก คนที่ไม่ใช่มุสลิมแต่เขาเชี่ยวชาญในภาษาอาหรับเขาออกมาโต้ให้เองเลยว่าเองแต่งอ่ะเองก็ยังอยู่ใน16แบบอยู่ดีแหละ เหลือเชื่อไหม นี่คือความมหัศจรรย์ทางภาษาที่จะพิสูจน์ว่ามูฮัมหมัด อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อยู่ในทะเลทรายไม่มีอาจารย์ครับ40 ปีใช้ชีวิตมาคนเห็นชีวิตท่านนบี อยู่รอบข้างเป็นประจักษ์พยานได้อย่างดีไม่มีว่ามูฮัมหมัดจะไปนั่งเรียนกับใครเดินทางก็ไม่ได้เดินทางไปเรื่องเป็นราวไปอยู่นานๆไม่ใช่ คนที่เก่งภาษาระดับขั้นเทพและขั้นสุนทรภู่ว่าง่ายๆถ้าเป็นบ้านเรา ก็ยังไม่สามารถที่จะแต่งเลียนแบบได้ นี่คือด้านภาษานะ ที่จะพิสูจน์ว่ากุรอานเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า คนที่มีชีวิตอยู่ในยุคของท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดเนี่ย สุดท้ายรับคำท้าไม่ได้ใช่ไหม เขาก็เลือกที่จะทำสงครามกับท่านนบีแทน เลือกที่จะทำสงครามกับท่านนบีมูฮัมมัดที่นำสาร จากพระผู้เป็นเจ้ามาเขาเลือกทำสงครามแทน ไม่ศรัทธาไง คือรู้ตัวว่าแต่งเลียนแบบไม่ได้แต่ก็ไม่ศรัทธาในกุรอาน ก็ดื้อซะเลยก็คือทำสงครามซะเลยของง่ายๆนะ อยู่กับบ้านแต่งนะอยู่ในห้องแล้วก็พยายามแต่งให้เหมือนง่ายๆนะแต่ไม่ต้องทำสงครามเอาชีวิตแลกเลยก็เพราะอะไรเพราะมันไม่ง่าย มันทำไม่ได้แล้วเราเป็นแบบไม่ได้สุดท้ายก็ดื้อก็คือทำสงครามซะเลยแต่ก็มีคนนับถือคนมีคนศรัทธาในตัวท่านนบี เยอะแยะมากมาย นะครับจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้นี่คือด้านในเรื่องภาษาความมหัศจรรย์ทางภาษานะครับที่คนในยุคของท่านนบีเนี่ยที่มีความภาคภูมิใจในภาษาอาหรับ ก็จะได้ มาพิสูจน์กันว่าภาษาอาหรับที่พวกท่านภาคภูมิใจนั้นที่พวกท่าน แต่งกาบกรกวีกันนั้นก็มาพิสูจน์กัน นะครับอันนี้เรื่องหนึ่ง
الله أكبر الله أكبر الله.